คุณประวิตร นะคราวที่แล้วคุณปฏิวัติน้องสาวผม คุณจะมาอยู่ร่วมรัฐบาลได้ไงคราวที่แล้วต้องยอมเพราะว่าต้องการให้เสียงได้ครบก็ต้องยอม ให้ตระกูลวงษ์สุวรรณเข้ามาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นคราวนี้คุณไม่มีสิทธิ์ คุณทักษิณก็พูดกับผมนะ ตอนผมไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะบอกยังไงงวดนี้ตั้งแต่ ต้นปีนะตั้งแต่ต้นปี นะยังไงก็ไม่เอา นะยังก็ไม่เอาตระกูลวงษ์สุวรรณเพราะอะไรแต่อะไร ผมก็รู้นะ ผมเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น24คุณพัชรวาท25คุณทักษิณ26มันเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะรู้นิสัยใจคอรู้สันดาน ดีหมดใครเป็นยังไงยังไงโอ้คุณไม่รู้เท่าผมหรอกวันที่7 เดือน 1ปีนี้นะครับ คนที่ติดต่ออะไรเนี่ยก็ไลน์ก็มาหาผมจะขออนุญาตไปพบท่าน วันเวลาใดครับ จึงจะมาขอพบผมนะเพราะอะไรมี SMS จากท่านนายกปูมาครับ ผมก็บอกว่า9 เช้าหรือ10ทั้งวันครับ ครับ ก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าขออนุญาตไปพบ ผมก็ตอบครับนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ นะส่งไลน์หนังสือถอนเรื่อง ร้องเรียนที่ผมเคยร้องเรียนนายกเศรษฐาไปยังปปช.นะกรณีแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเขาทำหนังสือถอนเรื่องส่งมาให้ผมเลย นะครับส่งมาให้ผมเพื่อให้ผมช่วยลงนามถอนเรื่องหน่อยนะครับ นะก็ทำหนังสือส่งมานะครับช่วงนั้นผมก็ยัง7ท่านดูระยะห่างเนี่ย7ครับวันเดือน 1แล้วต่อมาก็22 เดือน 1ก็มีระยะอย่าง นะครับผมยังไม่ได้เซ็น ไปนะครับ ก็ผมก็ไลน์ไปอย่าไปคุยกับท่านอีกก่อนจะกลับบ้านหมายความว่าอย่าไปคุยกับท่านนายกทักษิณก่อนที่จะกลับบ้านนะ ก็จะประสานให้ครับ ไอ้นี่ก็ทวงมาท่านเซ็นหนังสือส่งปปช.ยังครับ ผมก็บอกว่าก็จะไปคุยเรื่องนี้แหละ นะครับคุยกับนายกทักษิณเรื่องคุณเศรษฐาด้วยอะไรด้วย ครับผมครับ พอดีท่านน่าจะยุ่งผมโทรหาท่านไม่ได้หมายความถึงผมนะท่านสะดวกวันไหน แต่ไปท่านเดียวนะครับ คือครั้งที่แล้วครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้ไปคนเดียวนะ ผมไปสองคน นะครับ ผมไปสองคน นะเพราะฉะนั้นผมไม่ใช่พยานปากเดียวนะมีพยานอื่นอีกด้วย นะครับดีตอนนี้เขาก็เน้นมาพอดีท่านน่าจะยุ่งผมโทรหาท่านไม่ได้ท่านสะดวกไปแต่ท่านไปเดียวท่านไปคนเดียวนะครับ นะ แล้วก็แจ้งมาวันเสาร์ที่10 กุมภาพันธ์เวลา 10 นาฬิกานะคะ เป็นผู้หญิงนัดไว้แบบนี้เราก็ครับนะครับ ก็ไปโรงพยาบาลตำรวจพอวันที่1 เดือน 2ใช่ไหมไปโรงพยาบาลตำรวจอาทิตย์ที่4 กุมภาพันธ์ 10 นาฬิกาผมก็ครับ ผมไปรับท่านที่บ้านนะครับ สุดท้ายก็พรุ่งนี้มารับ9 โมงเช้าได้ไหมไม่อยากให้เด็กรู้ว่าไปไหนนะครับ นะแล้วผมก็ไป2 คนอีกนะครับคุณทักษิณมีอาการเป็นไง ไปถึงในห้องชกเตะกระสอบโชว์ผมหรือเปล่าหรือว่านอนป่วย
อย่างนั้นอธิบาย ค่ะ
หรือนอนป่วยอย่างเงี้ยนะใช่ไหมเอ้ย
อธิบายได้ไหมคะท่านเสรีคะ
ก็แค่นี้นะ หนังใจเย็นๆใจเย็น
ท่านเสรีคะท่านเสรีเอาแชทมาเปิดแบบนี้ท่านเสรี
นะครับ
ไม่กลัวว่าต่อไปจะสานสัมพันธ์กับคุณทักษิณไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้กลัวไหมคะ
แล้วมันถึงเวลาหรือยังล่ะ
แสดงว่าถ้าท่านตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่จะตัด
คุณไม่รู้เหรอขั้นตอนเนี่ย ผมพูดมา2 เดือน 3 เดือนก่อนพูดแค่ไปเยี่ยม ใช่ไหมก็ไม่สนใจ นะ อ่ะ พูดต่อมารายการของ Workpoint คุณทักษิณบอกจะไม่เอาตระกูลวงษ์สุวรรณ ก็ไม่ใส่ใจ ใช่ไหมวันนี้ผมก็เปิดหลักฐานว่าผมไปเยี่ยมจริงๆ ก็ใส่ใจไหม ไม่ใส่ใจเดี๋ยวมันก็จะหมดตามมาทีหลังที่ใจเย็นนะมันต้องเป็นขั้นตอนยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวให้เขาโต้มาก่อน
อาการคุณทักษิณที่ชั้น 14
นะยังไม่พูด
แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่า
ไม่พูด
เตะแล้ว
ใช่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 
แชทแรกด้วย
ก็คุณก็แหมคุณต้องรู้สิแหมผมระดับนี้ขนาดนี้จะปล่อยจะไปทีละนิดนิดสิ
แล้วไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐอันนี้เป็นจริงหรือเปล่าครับ
ใครพลังประชารัฐป้อมกับผมไปกันด้วยกันได้เหรอ
มันมีกระแสออกมา
เฮ้ยแล้วคุณไปเชื่อกระแสได้ไงเรา
ว่า
นะไม่มีมันคนละอย่างเลย นะก็ผมไม่เอาคณะปฏิวัติตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วผมจะไปนั่นได้ไง ใช่ไหม
วันนี้ที่มีการเปิดเผยเอกสารคือจะรอสายตรงจากคุณทักษิณไหมคะ
ไม่ต้องรอแล้วเปิดเผยนี่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกับผมแล้วเนี่ยนะ อย่างดีเขาก็ทำลายพรรค พลังประชารัฐทำลายพรรคประชาธิปัตย์ทำลายพรรคไทยมันสูญพันธุ์ใช่ไหมอย่างดีก็ทำให้พรรคผมสูญพันธุ์ผมก็มีแค่หนึ่งเดียวมันจะไปแค่ไหนอ่ะมันก็ไปครึ่งหนึ่ง
วันนี้ไม่ได้เป็นการทำราคาค่าตัวใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ไม่ได้เป็นการสร้างมูลค่าค่าตัวของตัวเองใช่ไหม
ไม่มีนะค่าตัวผมเหนือก็เยอะก็ประยุทธ์ให้ผม300 ล้านน่ะนะ ให้เป็นรองนายกผมยังไม่เอาแล้ว ไอ้นี่มันให้อะไรผมล่ะก็ไม่ได้ให้อะไรถูกไหม
หรือว่าจะเป็นการรอรับข้อเสนอรองนายกรัฐมนตรีที่จะไปคุมฝ่ายความมั่นคงไหมคะ
มัน ก็ไปก็โง่สิ มาถึงขั้นนี้แล้วคุณคิดกันให้เป็น
คือจะเป็นถ้ามีการติดต่อมาหลังจากนี้ก็จะปฏิเสธแล้วใช่ไหมคะ
นะ ก็เดินมาขนาดนี้แล้วมันก็ลบกันผ้าเดียวแล้วมันจะไปนั่นอะไรแล้ว
นับเป็นการตัดความสัมพันธ์กันเลยไหมครับระหว่าง
แน่นอน
ก็คือเหมือนกับการเปิดหลักฐานแชทในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเป็นเกมการต่อรอง
ก็บอกแล้วคบมา50 ปียังทำได้แค่นี้มันจะคบต่อไปทำไมวะเนี่ย
ตัดสัมพันธ์แต่ไม่ได้เปิดศึกใช่ไหมครับ
นะ อะไรนะ
ไม่ได้เปิดศึกใช่ไหมครับ
โอ้โถเดี๋ยวคุณดูขั้นตอนต่อไปที่มันยังไม่ถึงเวลา
แสดงว่าจากนี้จะสนุกซีรีส์ยาวเลยใช่ไหมคะเป็นตอนๆไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
เออ ใช่
นานไหมคะกว่าหนังเรื่องนี้จะจบ
โอ้เดี๋ยวคุณก็ดูดิ
กี่ตอน
คุณก็ดูดิว่าคนในสังคมเขาจะคิดยังไงเขาอยากจะให้เสรีทำยังไงปปช.ที่รับเรื่องนี้ที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้เขาจะเชิญผมไปให้การไหมนะเรื่องรายละเอียดบางเรื่องมันยังไม่ควรจะเปิดเผยใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันจะติดคุกกันหมดตั้งแต่ทวีสอดส่องเรื่อยลงมาเรื่อยนะอธิบดีราชทัณฑ์นะ ผู้บัญชาการเรือนจำผู้แพทย์ใหญ่ตำรวจอะไรเดี๋ยวมันจะติดคุกกันงั้นใจเย็นๆ
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนัก360 กรัมบวกๆราคา199 บาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ ดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับที่เด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี2แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันตั้งแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับ อยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็ บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่อง freeze มานะใส่ช่อง freeze มานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่อง freeze แหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามา1ชุดเนี่ยจะมีถึง10ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy New เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมากหม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360 กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360 กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ